รู้จักบิ๊กน็อค อดีตผบ.รบพิเศษกำราบเขมร เป็นชื่อแคนดิเดตที่หลายคนคาดหวังกับการก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะบิ๊กน็อคหรือพลเอกสุนัยประภูชเนตร อดีตผู้บัญชาการการรบพิเศษ มีประสบการณ์ด้านการรบและด้านชายแดน จึงเหมาะกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณปัจจุบันที่กำลังเข้มข้น พลเอกสุนัยนั้นจบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 21 รุ่นเดียวกันกับพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก่อนที่พลเอกสุนัยจะเลือกไปเรียนต่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จปร 32 พลเอกสุนัยอยู่สายทหารรบพิเศษมาโดยตลอด ทำให้มีการทำงานที่เฉียบขาด และในปี 2525 ถึง 2532 พลเอกสุนัยเคยไปปฏิบัติราชการลับที่ชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงสงครามกัมพูชาสี่ก๊ก และเคยได้รับมอบหมายให้เข้าคลี่คลายสถานการณ์กราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา